เติมความรู้ให้กับตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีคุณค่าและนำสิ่งเหล่านี้ออกมาให้คุณค่ากับผู้คน การให้มันมีแบบหลากหลายรูปแบบ อย่างเช่นว่าคุณอาจจะให้ความรู้ ให้ความสุข ให้ความสะดวกสบาย ให้ความภาคภูมิใจ ให้รอยยิ้ม การให้ที่น่าสนใจและให้แบบมีศิลปะ มันจะทำให้เราได้รับกลับคืนมาได้มากเท่านั้น คุณสามารถให้คุณค่าผู้อื่นโดยการสอนในรูปแบบของการทำคอนเทนต์ที่เป็นคลิป หรือว่าคอนเทนต์ที่เป็นไลฟ์ก่อนที่คุณจะไปสอนคนอื่น แล้วคุณจะต้องทำยังไง ข้อแรกคุณจะต้องพัฒนาตัวเอง คือการอ่านหนังสือ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราต้องเติมความรู้ให้กับตัวเรา จึงจะนำความรู้ตัวนี้ไปถ่ายทอดได้ ผ่านทางคลิปวิดีโอ ผ่านทางไลฟ์ถัดมาการเดินทาง มันเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับเรามากๆ เหมาะกับการทำคอนเทนต์ยังไง มุมมองคุณเปิดโลกทัศน์คุณเปิด คุณเห็นอะไรใหม่ๆ มากยิ่งขึ้น และนำมาใช้การทำงานได้ พัฒนาตัวเองในด้านไหนอีก เสพสื่อที่มีประโยชน์ ค่อนข้างมีผลมากๆเลยในการดำเนินชีวิต คุณเสพสื่อในการทำออนไลน์ การทำคอนเทนต์ ใครก็ตามแต่ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ที่ทำให้มีรายได้ พัฒนาตัวเองในเรื่องอะไรอีก เรื่องการ take course ไม่ว่าจะเป็น take course ออนไลน์ take course ไปเจอตัว การสัมมนา มันจะช่วยทำให้เพิ่มเติมความรู้กับตัวเอง ข้อที่ 2 ออกมาให้คุณค่าโดยการสอนผ่านคลิปวิดีโอ หรือว่าผ่านไลฟ์เพื่อให้ผู้คนเห็นผ่านแพลตฟอร์ม ออนไลน์คือหนึ่งในเครื่องมือที่ทำให้เข้าถึงผู้คนได้จำนวนมหาศาลทำการตลาดผ่านการสอน ข้อที่ 3 มีผลกระทบโดยตรงต่อผู้ฟัง มันมีผล 3 เรื่องความร่ำรวย ความสัมพันธ์ และสุขภาพของคนที่มาฟัง เขามาฟังคุณแล้วเขาได้อะไร สรุปคุณจะต้องมีคุณค่าซะก่อน ก่อนที่จะไปให้คุณค่ากับคนอื่น